แวงน่างเมืองคนดี มากมีหัตถกรรมไม้ไผ่ ตลาดสดใหญ่เทศบาล รวมศูนย์ราชการจังหวัด อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ตั้งขึ้นมาจากการจัดตั้งเป็นสุขศาลา เมื่อปีพุทธศักราช 2504 โดยเช่าบ้านเลขที่ 85 หมู่ที่ 1 บ้านหนองแวง เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ต่อมาปีพุทธศักราช 2527 ยกฐานะเป็นสำนักผดุงครรภ์ ปีพุทธศักราช 2530 ได้ยกฐานะเป็นสถานีอนามัย และเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ได้ยกฐานะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตามนโยบายการปฏิรูประบบการสาธารณสุขของรัฐบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งห่างจากตัวอำเภอประมาณ 7 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 2 ไร่ 1 งาน 90 ตารางวา ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำ จำนวน 10 คน โดยเป็นข้าราชการจำนวน 6 คน และลูกจ้างจำนวน 4 คน มีแพทย์และเภสัชกรหมุนเวียนออกมาให้บริการประจำทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ ดังนี้ เจ้าหน้าที่ประจำ นำโดย นายปราโมท หามาลา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 2. นางสาวจารุนันท์ นันทเสน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ 3. นางสุพิชยา ศรีธานี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ 4. นางสลินดา ศรีปน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ 5. นางช่อชฎากิติธนโชคชัย เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน และนางสาวช่อทิพย์โทธรรม เจ้าพนักงานสาธารณสุข มีลูกจ้างจำนวน 4 คนประกอบด้วย 1. นางสาวรุ่งทิพย์เชิดสันเทีย พนักงานผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สถานีอนามัย 2. นางหนูเอื้อสุยอย ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย 3. นายฉัตรชัยโสมนัส พนักงานธุรการ และนางสาวกฤชพรพรหมศรีดา ผู้ช่วยข้างเตียงทันตกรรม ส่วนเจ้าหน้าที่ที่หมุนเวียนที่คับจัดออกมาให้บริการประกอบด้วย 1. แพทย์หญิงณคำยพรชูชาติ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู 2. แพทย์หญิงศิวาพรหรดี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุแพทย์ 3. นายแพทย์สมปาดอิทธรัตน์ และเภสัชกรศิรินันท์พิริยสุพงศ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง รับผิดชอบทั้งหมด 10 หมู่บ้าน 2,440 หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมด 9,470 คน ประชากร UC 6,018 คน มีโรงเรียนที่รับผิดชอบทั้งหมด 4 แห่ง ศูนย์เด็กเล็ก 2 แห่ง องค์กรปกครองท้องถิ่น 2 แห่ง แบ่งการปกครองออกเป็น 2 เขต คือ เขตเทศบาลและอบต.มีตลาดสด 1 แห่ง ซึ่งเป็นตลาดที่มีประชาชนจำนวนมากมาใช้บริการ นับเป็นแหล่งการค้าที่สำคัญต่อปากท้องของชาวจังหวัดมหาสารคาม สัดส่วนบุคลากรต่อประชากร เจ้าหน้าที่ทุกตำแหน่งเฉลี่ย 1 คน รับผิดชอบประชากร 1,578 คน พยาบาลวิชาชีพ 1 คน รับผิดชอบประชากร 4,735 คน สาเหตุการตาย 5 อันดับแรก ได้แก่ มะเร็งทุกชนิด โรคหัวใจ ไตวาย หอบหืด และชราภาพตามลำดับ สาเหตุการป่วย 5 อันดับแรก ได้แก่ ระบบย่อยอาหาร โรคระบบหายใจ โรคกล้ามเนื้อ โรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อ โภชนาการและเมตาบอลิซึม อาการและอาการแสดงสิ่งผิดปกติ ที่พบได้จากการตรวจคลินิก ตามลำดับ โรคที่ต้องเฝ้าระวัง 5 อันดับแรก ได้แก่ โรคตาแดง โรคอุจจาระร่วง โรคอาหารเป็นพิษ ไข้สุกใส และโรคไข้เลือดออกตามลำดับ กลุ่มเป้าหมาย We Can Do ในเขตรับผิดชอบ กลุ่มวัยทำงาน 5,139 ราย วัยเรียน 1,646 ราย เด็ก 454 ราย หญิงตั้งครรภ์ 54 ราย ผู้ป่วยเรื้อรัง 88 ราย และผู้สูงอายุ 1,230 ราย ผลจากการประเมินตนเองตามแบบประเมินการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการ ประจำปีพุทธศักราช 2558 มีดังนี้ ตามแบบประเมินการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการ ของหน่วยบริการปฐมภูมิ หรือ PCU Profile โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง เป็นกลุ่มหน่วยบริการปฐมภูมิ โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนเพชร เป็นเครือข่ายหน่วยบริการ ซึ่งผลการประเมินตนเองตามแบบการประเมินการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการของหน่วยบริการปฐมภูมิ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ผ่านการประเมินทั้งหมด 5 ด้าน โดยมีรายละเอียดบางรายการที่เราไม่สามารถดำเนินการได้เอง แต่มีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน เช่น กรณีให้บริการตรวจทางห้องปฏิบัติการ การให้บริการทางกายภาพบำบัด ในส่วนสถานที่ เครื่องมือ เครื่องใช้ และอุปกรณ์ที่จำเป็นในการให้บริการนั้น มีเครื่องมือบางรายการในหมวดของการให้บริการ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันการเจ็บป่วย การตรวจวินิจฉัยโรค และการรักษาพยาบาล ที่ยังขาด เช่น เครื่องหมุนเหวี่ยงสำหรับปั่นแยกตัวอย่าง เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ใช้นับเซลล์ และวัสดุวิทยาศาสตร์ที่เป็นน้ำยาหรือสีย้อมสำหรับตรวจอุจจาระ ตรวจการตั้งครรภ์ ตรวจนับและแยกเม็ดเลือด ตรวจวิเคราะห์ปัสสาวะ ตรวจการติดเชื้อ HIV เป็นต้น ในส่วนของการประเมินตามแบบประเมิน การขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิใหม่ ข้อมูลในส่วนศักยภาพเฉพาะทางของบุคลากรในหน่วยบริการ มีบางรายการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ที่ไม่ได้ดำเนินการ หรือไม่สามารถดำเนินการได้ เช่น การให้ยาต้านไวรัสเอดส์กรณีเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ จากแม่สู่ลูก และการให้บริการกายภาพบำบัด ไม่มีการจัดบริการ แต่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริการประจำ คือ โรงพยาบาลมหาสารคาม ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน การจัดบริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านหนองแวง ปัจจุบันมีปัญหาคือ ความล่าช้าของการอนุมัติแผน การดำเนินงานในส่วนของครับ การอนุมัติงบประมาณต่างๆล่าช้า กว่าจะได้ดำเนินงานตามแผน ก็เลยเวลาครึ่งปีงบประมาณ เช่น การอนุมัติงบประมาณเกี่ยวกับการดำเนินงานทันตกรรม ในส่วนของงบกองทุนหลักประกันสุขภาพเอง ปีนี้มีการอนุมัติแผนล่าช้า ปัจจุบันยังไม่สามารถดำเนินกิจกรรมตามแผนได้เลยสักโครงการ ส่งผลกระทบให้ต้องเร่งดำเนินการในช่วงปลายปีงบประมาณ ซึ่งเป็นช่วงที่มีภาระงานมาก ข้อเสนอแนะในการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้น เจ้าหน้าที่ทุกคนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะในการพัฒนา ดังนี้ ข้อ 1 ด้านความปลอดภัยของบุคลากร โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สุภาพสตรี ที่ขึ้นเวรคนเดียว มีความเสี่ยงต่อการโดนประทุษร้าย ตามที่เห็นตามข่าว เนื่องจากในพื้นที่มีกลุ่มผู้ป่วยด้านจิตเวชหลายราย หากเป็นไปได้ ขอให้มีการขึ้นเวรคู่กับลูกจ้าง ข้อ 2 ด้านการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน บุคลากรควรได้รับค่าตอบแทนตามสิทธิที่พึงมี โดยเฉพาะค่าตอบแทน 1,200 1,800 ควรได้รับสม่ำเสมอทุกเดือน เหมือนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ข้อ 3 การพัฒนาศักยภาพบุคคล ควรได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาที่เหมาะสม เช่น การตั้งงบประมาณจากครับ ในการอบรมฟื้นฟูพยาบาลเวชปฏิบัติ ข้อ 4 อยากให้ครับสนับสนุนงบประมาณในการติดแอร์ห้องประชุม ห้องเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน เนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างร้อน ข้อ 5 ให้มีการสร้างใหม่หรือซ่อมแซมบ้านพักที่มีอยู่ให้มีความปลอดภัยน่าอยู่ยิ่งขึ้น และในโอกาสนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนอย่างดี โดยเฉพาะภาคีเครือข่ายที่เป็นกัลยาณมิตร หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง คงได้รับการดูแลจากท่านด้วยดีเช่นเคย ขอบคุณค่ะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
นี่ จังสิเห็นบ่1 วิ 2 วิ3 วินั่น
โอ้ อัดเสียงพร้อม เหล็กผ่าไม้ไผ่อันนี้เป็นเหล็กเก็บนะครับ ลักษณะจะเป็นทำมุมไว้แล้วก็จะมีคมนะครับ สังเกตวิธีทำนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก ลงไปกับเหยียบบัวเหยียบบัวเลย